ในที่สุดฟุตบอลระดับสโมสรก็กลับมาลงเตะกันอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้พักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติไป ซึ่งก็มีนักเตะหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนพาทีมของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ในที่สุด โดยในวันนี้เราจะคัดนักเตะมา ห้า คนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรของพวกเขา ในศึกฟุตบอลลีกชั้นนำทั่วทวีปยุโรปในนัดเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูนักเตะทั้ง ห้า คนที่กล่าวมากันเลยครับ โดยนักเตะคนแรกได้แก่นาธาน เรดมอนด์ กองหน้ากึ่งปีกตัวจี๊ดจากสโมสรเซาแธมป์ตัน ที่เขาพาทีมของเขาพลิกนรกกลับมาเอาชนะเบิร์นลี่ไปได้ สามประตูต่อสอง หลังจากที่โดนนำไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกม ซึ่งในเกมนี้นาธาน เรดมอนด์ยิงไปหนึ่งประตู และจากการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนสี่ครั้งของเขา มันนำมาซึ่งอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมวันนี้ และที่สำคัญเขายังเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งไปได้ถึงสี่ครั้งในเกมนี้ นักเตะคนที่สองได้แก่ ยาโก้ อัสปาร์ต กองหน้าตัวเก่าจากสโมสรเซลตาบีโก้ ที่เขาพาทีมเซลตาที่มีผู้เล่น สิบ คน บุกไปเอาชนะอาราเบสถึงถิ่น สามประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเกมในวันนี้ ยาโก้ อัสปาร์ต คือหัวใจในเกมรุกของเซลตาบีโก้อย่างแท้จริง และเขามีส่วนร่วมในทุกประตูของทีม จากโอกาสง้างเท้ายิงหนึ่งครั้งของเขา มันนำมาซึ่งหนึ่งประตู และจากการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนสามครั้ง มันนำมาซึ่งอีกสองแอสซิสต์ และจากหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ของยาโก้ อัสปาร์ตในวันนี้ มันทำให้เซลตาบีโก้บุกไปเก็บสามคะแนนสำคัญได้สำเร็จ นักเตะคนที่สามได้แก่ เทเซเก้ ปีกตัวเก่งจากสโมสรแอสตันวิลล่า ที่ลงมาเป็น super sub ในนาที หกสิบสอง และพาแอสตันวิลล่าพลิกกลับมาชนะฟูแล่มไปได้ สามประตูต่อหนึ่ง ซึ่งในเกมนี้จากการลงมาเป็นตัวสำรองของเทเซเก้ เขาใช้เวลาประมาณ สิบเก้า นาทีเพื่อยิง สอง ประตู และจาก สอง ประตูของเขา มันนำมาซึ่งชัยชนะของแอสตันวิลล่าในท้ายที่สุด และหยุดสถิติไม่ชนะใครติดต่อกัน สี่ นัดของพวกเขาในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ นักเตะคนที่สี่ได้แก่ มาคัส ตูราม กองหน้าร่างยักษ์จากสโมสรโบรุสเซียมึนเช่นกัดบัก ซึ่งในเกมนี้เขายิงไปคนเดียว สอง ประตูในช่วงครึ่งเวลาหลัง และพากัดบักพลิกกลับมาเอาชนะไฟบวกไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งนั่นทำให้กัดบักเก็บชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่สองหลังจากที่ เก้า เกมก่อนหน้านี้ พวกเขาเก็บชัยชนะไม่ได้เลยและแพ้ไปถึง แปด นัด ที่สำคัญในเกมนี้ มาคัส ตูรามยังเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งไปถึง สาม ครั้ง ซึ่งมันมากที่สุดในเกมวันนี้ และเขายังชนะการดวลลูกกลางอากาศไปอีก สาม ครั้ง และนักเตะคนสุดท้ายได้แก่ มาร์กอส อคุนญ่า แบ็กซ้ายฮีโร่จากสโมสรเซบีญ่า ที่ในนัดเมื่อวานเขาเป็นฮีโร่ยิงประตูชัย พาเซบีญ่าเอาชนะจ่าฝูงของลาลิก้าอย่างแอตเลติโกมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งเกมในวันนี้จากการง้างเท้ายิงเพียงครั้งเดียวในเกมของมาร์กอส อคุนญ่า มันนำมาซึ่งหนึ่งประตู และมันเป็นประตูชัยที่ช่วยให้เซบีญ่าเก็บสามคะแนนสำคัญไว้ได้ ที่สำคัญในเกมวันนี้ มาร์กอส อคุนญ่ายังสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมไปถึงสามครั้ง และเปิดบอลสำเร็จมากที่สุดในเกมนัดนี้ถึงสี่ครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกับนักเตะทั้งห้าคนที่เราได้กล่าวมากันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ